สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พามาเก็บ ยี่หร่า เดี๋ยวนี้เราผัดเมนูกะเพราเราจะใช้ยี่หร่าแทนนะจ๊ะ งามไหม งามดีเนาะ เนี่ยเราก็จะใช้พวกยี่หร่าแทน ทุกเมนูเลยตอนนี้ที่เป็นเมนูกะเพรา เราก็จะใช้แทน หอมหอม ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตก อันเนี้ย ยี่หร่าที่เราตัดยอดมาปักชำทั้งนั้นเลย ตัดยอดตัดกิ่งปักชำได้หมด นะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ เอาไปแทนกะเพราได้ หอมหอม นี่ เต็มเลย ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตก นู่นมองนี้ งามไหม งามเลย ยิ่งเด็ดยิ่งแตกอ่ะ เอายอดไปปักปักทิ่มทิ่มก็ได้อีกหลายต้น พอแล้วพามาเก็บ ยี่หร่าทำกับข้าว แค่นี้นะ